ทุกคนค่ะโอ้โหบ่ายๆแบบนี้ทำงานไปอาจจะรู้สึกหิวของหวานรู้สึกง่วงเนาะนะคะโอ้โหวันนี้ครูปาก็จะมาแนะนำพวกเราเช่นเคยนะคะกับนะคะ SM สมส่วนแต่บ่ายนี้นะคะเมื่อเช้าเรากินกาแฟไปแล้วนะคะกินโกโก้ไปแล้วนะคะเราก็จะมานะคะกินชานมกันระหว่างมื้อระหว่างวันนะคะที่แบบ ให้เรารู้สึกดีนะคะกระชุ่มกระชวยนะคะรู้สึกว่าร่างกายเราได้กินของหวานนะคะไม่พอค่ะเรายังได้ผิวพรรณเรายังได้นะคะ ความนะคะ ความมีพลังนะคะและมีสุขภาพที่ดีนะคะจาก SM สมส่วนด้วยนะคะทุกคนค่ะที่สำคัญนะคะสาวๆที่กลัวอ้วนนะกินแบบของหวานเยอะกิน SM สมส่วนค่ะกล่องหนึ่ง390 บาทเท่านั้นทุกคนค่ะขายดีมากจนผลิตไม่ทันนะคะคุณค่ะลองกินดูนะคะมื้อนี้นะแต่ละมื้อแต่ละวันต้องยกให้นางเลยนะคะเพราะว่านะเราจะไม่กินของหวานเราจะไม่อ้วนเพิ่มมากขึ้น ชาไทยอร่อยมากค่ะหอมละมุนเหมาะสำหรับสาวๆที่นะคะไม่ชอบกินกาแฟไม่ชอบกินโกโก้ไม่ชอบกินอะไรที่แบบว่าทำ ไม่ชอบกินของขมๆนะคะก็กินชาไทยอร่อยคนที่ชอบกินชาไข่มุกเนี่ยดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะ หอมอร่อยและที่สำคัญนะคะกินก็สวยขายก็รวยนะคะกับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะไปกินกัน ใครสนใจนะคะ SM สมส่วน1กล่อง390 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้มีกาแฟมีชานมมีโกโก้พร้อมส่งนะคะติดต่อสอบถามได้เลยแถมแก้วแบบนี้เลยนะคะแก้วแบบนี้แก้ว Teacher สิตาแก้วเนี่ยใครสนใจทักมาจ้า